One, two, three, come on!
Come on, come on.
เชียงราย
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้โขสุคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าชงมามอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า นี่ก็เลยเที่ยงขึ้นมาแล้วนะคะแต่อากาศวันนี้ไม่ดีเลยค่ะฝนตกฝนปรอยทั้งวันเลยก็ว่าได้นะคะ อากาศขึ้นลงตลอดช่วงนี้สรวนปรวนแปร บางวันมีสามสี่ฤดูเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้โตโต้ก็จะไปเล่นที่เมืองหลวงนะคะเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมนะคะจะไป weekend นี้นะคะเดี๋ยวถ้าเจออะไรสวยงามก็จะถ่ายให้กันดูเหมือนเดิมนะคะวันนี้มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะคะพอดีพ่อใหญ่ก็ ทำเรื่องจองคิวที่จะไปทำพินัยกรรมก็ว่าได้นะคะสำหรับโตโต้เองนะคะแต่สำหรับส่วนตัวแกนะแกทำไว้แล้วเรียบร้อยตั้งแต่โตโต้กับแกแต่งงานกันนะคะทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วทั้งเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่อง สมมุติว่าแกล้มหายตายจากจะทำยังไงจะเผาจะฝังจะอะไรแกทำไว้หมดสำหรับตัวแก แต่ทีนี้แกก็อยากให้โตโต้เองก็ทำเหมือนกันนะคะจะพูดกันแต่ปากเปล่าก็ไม่ได้แกว่าถึงเราจะแต่งงานกันจดทะเบียนสมรสกันแต่ตัวบทกฎหมายทุกอย่างที่นี่เข้าตามพินัยกรรมจริงๆแกว่านะคะแต่สำหรับเกี่ยวกับพินัยกรรมเองโตโต้ก็รู้อยู่ค่ะเพราะว่าแฟนเก่าพ่อใหญ่เก่าก็ล้มหายตายจากไปแกระบุอะไรไว้ในพินัยกรรมเราก็ได้ทำตามและก็จะได้รับตามพินัยกรรมจริงๆเพราะว่า ทางเมืองนอกเขายึดพินัยกรรมเป็นหลักนะคะเธอจะเป็นเธอจะตายเธอจะอยู่แต่ทีนี้เราเป็นคนไทยบางครั้งถ้าพูดเรื่องการเป็นการตายบางครั้งเราก็คิดว่าอุ้ยมันไม่ดีมันไม่เป็นมงคลมันไม่นู่นมันไม่นี่จะมองอย่างนี้แต่ฝรั่งเขาพูดกันชัดเจนตั้งแต่ตอนมีชีวิตอยู่นะคะ อย่างพี่ชายน้องสาวพี่น้องของแฟนมาเมื่อเสาร์อาทิตย์ก่อนเขาก็มาพูดกันนะคะว่าใครจะทำแบบไหนแบบไหนพี่ชายเขาก็บอกว่าเขาซื้อที่แล้วเขาจะฝัง การจะฝังของฝรั่งก็ต้องจ่ายเป็นรายปีรายเดือนก็ว่ากันไปนะคะจ่ายค่าสถานที่เหมือนกันนะคะไม่ได้ไปฝังในป่าช้าบ้านเราได้นะคะ การจะเผาก็เหมือนกันค่ะพิธีงานศพเอ่ยเจ้าห้องเล็กห้องใหญ่จะเชิญคนเยอะคนอะไรเขาจะรู้ล่วงหน้านะคะแล้วก็สามารถเลือกทั้งเผาทั้งฝังได้ฝรั่งทุกวันนี้ก็เหมือนกันค่ะเหมือนพ่อใหญ่เก่านะคะที่ล้มหายตายจากไปตอนนั้นก็ช่วงโควิดโคโรนาพอดีตอนนั้นก็เชิญแขกไม่ถึงสิบคนนะคะพี่น้องแกกับโตโต้กับพ่อใหญ่กับส่วนนี้ไม่ถึงสิบคนค่ะก็คือเผานะคะแต่ค่าใช้จ่ายเขาก็จ่ายล่วงหน้าไว้เหมือนเราจ่ายประกันชีวิตไว้ละค่ะสำหรับจัดเตรียมงานศพรวมทั้งค่าเครื่องดื่มอาหารอะไรต่างๆก็จ่าย ไปล่วงหน้าหมดแต่แกก็อยากให้โตโต้ทำไว้เพราะว่าแกคุยกับพี่น้องต่อหน้าเขาวันนั้น เราก็คิดแบบง่ายๆพูดแบบง่ายๆโอ้ฉันตายไปแล้วร่างกายของฉันเธอจะเผาเธอจะฝังก็ช่างหัวมันแล้วจะไปโยนไว้ตรงไหนก็ช่างฉันไม่ได้เสียดายร่างกายฉัน เราคิดแบบนั้นมันคิดได้แกว่าแต่ทุกอย่างที่นี่มันต้องเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเราระบุว่าเราต้องการแบบไหนตอนมีชีวิตอยู่เราอยากเผาหรือว่าเราอยากจะฝังเราต้องไปทำกันแกก็เลยนัดไปว่าอีกเดือนหนึ่งค่ะที่จะได้คิวนะคะ แล้วพวกหน่วยงานข้าราชการอะไรต่างๆถ้าจะนัดคิวเมืองนอกเมืองนาเป็นเดือนนะคะเหมือนโตโต้เองไปตรวจสุขภาพเหมือนกันกว่าจะได้คิวตรวจก็นานนะคะสมมุติว่าเราตรวจเลือดตรวจอะไรไว้กว่าจะรู้ผลกว่าจะได้ไปหาหมอนานนอกจากที่เราเป็นจริงๆหนักจริงๆป่วยจริงๆเจ็บปวดจริงๆนะได้รักษาเร็วได้ถึงการบริการรวดเร็วนะคะทีนี้แกก็นัดไปนะคะแกว่าแล้วก็เงินทองตัวตัวเองก็มีเงินเก็บเงินอะไรบ้างบางส่วนเราอยากจะระบุให้พี่ให้น้องให้ญาติให้อะไรก็จะได้ระบุทันทีนะคะแกบอกว่าเพราะเราจดทะเบียนสมรสกันก็จริงแต่ฉันยังไม่รู้เลยว่าทะเบียนสมรสตัวนี้เงินทองของเธอมันจะมาหาฉันหรือเปล่าหรือว่ายังไงแกว่า มันจะมาโดยปริยายหรือเปล่าถ้าเราไม่ไประบุทุกสิ่งทุกอย่างฉันก็เสียดายสมมุติว่าเราล้มหายตายจากไปเงินทองอยู่ในธนาคารมีหลักแสนหลักหมื่นหลักล้านอะไรก็ว่ากันไปธนาคารเขายึดเอาหรือว่ารัฐบาลก็ไปอะไรต่างๆเนี่ยมันน่าเสียดายแกว่าก็เลยว่าจะไปทำนั่นแหละค่ะก็แล้วแต่แกนะคะเขาก็จอมวางแผนสำหรับแฟนตัวตัวเองฝรั่งมังค่านะเขาจะวางแผนทุกอย่างนะคะจะเดินจะเหินจะไปจะมาชั่วโมงนี้จะรักษาชั่วโมงนั้นจะจ่ายหมอหมอฟันหมอสารพัดนะคะร่างกายเราก็ไปตามโปรแกรมนะคะ แกบอกว่าเธอไม่ต้องห่วงหรอกเราก็ทำไว้อย่างนั้นแหละมันไม่เป็นไรหรอกนะแต่คนไทยส่วนมากเราก็จะคิดนะคะทำนู่นมันจะดีไหมเป็นลางไม่ดีหรือเปล่าแบบนี้แบบนั้นเราจะคิดแบบนั้นนะคะแต่ฝรั่งเขาขอวางแผนล่วงหน้าหมดแกบอกว่าเห็นไหม งานศพพ่อฉันน่ะ เจ้าหน้าที่เขามาถึงบ้านเขามาเตรียมเขามาทำเขามาจัดดอกไม้เขามาทุกอย่างจนพิธี นำศพพ่อปู่ออกจากบ้านพิธีเดินกันไปจนถึงโบสถ์ในโบสถ์เขาทำแบบนี้แบบนั้นเขาวางแผนโตโต้ก็เห็นมาแล้วนะคะหลายคนที่ไปร่วมงานศพไม่ว่าจะเป็นน้องชายพ่อใหญ่ พ่อปู่เอ่ยนะคะพวกญาติพี่น้องของพ่อใหญ่หลายคนนะคะโตโต้ก็เคยไปร่วมงานมาแล้วแกบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไปตามสเต็ปของมันเจ้าหน้าที่เขาก็ทำหน้าที่ที่เขาดีเลยทีเดียวแกว่าอย่างนี้นะคะ วันนี้อากาศไม่ดีนะคะสักครู่นะคะอาจจะมีแสงแดดออกมาหน่อย ก็อาจจะไปเดินไปเหินกับพ่อใหญ่หน่อยนึงแกเพิ่งออก เข้ามาบ้านนะคะฝนตกขนาดไหนก็ออกไปเดินแกหงุดหงิดแกนะคะจะมาอยู่เฉยๆแต่ในบ้านก็ไม่ได้ ฝรั่งเกษียณแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะหานู่นหานี่ทำเมื่อเช้าก็หาซักเสื้อผ้าหมดนะคะรู้ว่าเราจะไปเมืองหลวงสามวันสี่วัน เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเก็บของใส่กระเป๋ากันนะคะก็เสื้อผ้าสองสามชุดมันก็ไม่ยากนะคะจองโรงแรมไว้สองคืนนะคะ แล้วก็วันเสาร์ก็จะมีงานเกย์นะคะงานเกย์พาเลทหรือว่าเกย์ไพรอัมสเตอร์ดัมนะคะก็เขาจะล่องเรือกันนะคะขบวนแห่ยาวเหยียดสลุด สุดลูกหูลูกตาลำคลองก็ว่าได้เลยนะคะแต่ขอภาวนาอย่างเดียวอากาศให้มันดีขึ้นมาหน่อยค่ะยิ่งฝนตกติดต่อกันมา สามสี่ วันแล้วค่ะ ช่วงนี้อากาศขึ้นมายี่สิบเอ็ดองศาแต่เที่ยวนี่ตอนนี้สว่างขึ้นมาแล้วเที่ยวครึ้มเที่ยวแดดเที่ยวฝนเที่ยวลมสรวนปวนแปรแต่เมื่อเช้าจากเช้ามาหาเที่ยงฝนปล่อยตลอดนะคะทางบ้านเราเมืองไทยเป็นยังไงบ้างคะอีสานบ้านเราก็หน้าไร่หน้านาหน้าฝนนะคะทุกคนก็ลงทำไร่ทำนากันก็เห็นอยู่ค่ะคนเสร็จก็เสร็จคนดำก็ดำคนทำก็ทำตามฤดูของมันนะคะส่วนคนอยู่ทางนี้ก็ ทำงานเสริมทำงานเติมไปอันไหนพอได้เงินได้ทองก็ ทำไปนะคะถึงไม่ได้ทำประจำนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ YouTube ด้วยนะคะโลกโซเชียลมีเดียหลากหลายช่องทางตอนนี้ก็เปิดให้คนทำรายได้ได้นะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องอยู่กับการค่อยเรียนรู้นะคะความสม่ำเสมอความ อดทนน้ำซึมบ่อทรายก็ว่าได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ บางคนนะคะก็มีนะคะคอมเมนต์เข้ามาถามเกี่ยวกับตัวบทกฎหมายนะคะตัวโต้เองก็ไม่ได้เรียนกฎหมายอะไรที่นี่มากนะคะแต่ภาษานะเรียนขั้นพื้นฐานอยู่ค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เราเราได้แค่นี้ก็ถือว่าบุญแล้วค่ะทุกวันนี้ จากอยู่มาจากแปดปีนะคะบางคนมาถามการหย่าร้างกันของพี่กับสามีแบบนี้แบบนั้นตัวโต้ไม่รู้ตัวบทกฎหมายลึกๆของแต่ละคู่แต่ละคนนะคะเราไม่สามารถ ตอบได้นะคะขนาดฝรั่งบางครั้งเขาก็ตอบยากเราค่อยศึกษาค่อยดูค่อยอะไรเอานะคะแล้วปรึกษาคนที่เขา ได้ภาษา แน่นๆนะคะแล้วก็รู้ตัวบทกฎหมายจริงๆก็มีอยู่ค่ะให้ปรึกษาหลากหลาย ช่องทางหรือว่าปรึกษาผ่านไปทาง เพจของไอสถานทูตก็ได้นะคะหลากหลายคนนะครับหรือว่าคนไทยในเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์ก็ช่วยกันนะคะในแฟนเพจเราพิมพ์เข้าไปไปปรึกษาไปถามมันจะมีคนที่รู้อยู่เป็นแอดมินอะไรต่างๆเขาช่วยแนะนำอยู่ค่ะสำหรับตัวตัวเองไม่ใช่ว่า ไม่อยากแนะนำนะคะมันแนะนำไปก็กลัวกลัวผิดกลัวพลาดนะคะพูดได้แต่ประสบการณ์ตัวเองการแต่งงานการขอสัญชาติการอะไรมันพูดได้นะคะแต่ละคู่ใช้ชีวิตแตกต่างกันนะคะความเป็นมาแตกต่างกันเราจะไปตอบแทนตรงนี้ตรงนั้นตัวโต้ตอบไม่ได้นะคะว่าเกี่ยวกับการจะได้สมบัติไหมจะได้นู่นได้นี่ไหมพี่น้องก็เป็นยังไงเรา มันตอบให้ไม่ได้นะคะถ้าตอบได้ก็ตอบนะคะเห็นหลายคนนะครับบางช่วงที่คอมเมนต์มาอยากปรึกษาเรื่องส่วนตัวแบบนี้แบบนั้น มันยากนะคะถ้าเป็นตัวบทกฎหมายตัวโต้ไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นแต่แชร์ประสบการณ์ที่เห็นจริงกับชีวิตจริงนี่ก็พอได้อยู่นะคะถ้าเราไม่เคยสัมผัสเราก็จะไปพูดก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดปัญหาผิดพลาดอะไรขึ้นมามันก็จะมาตรง เราว่าแบบนี้เราทำแบบนั้นเราพูดอย่างนี้อีกมันก็จะยากกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ปรึกษาคนที่เก่งๆกว่าโตโต้นะมีอีกเยอะนะคะแต่ยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆเด้อจ้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ